ไปเก็บภาพจากภาพสวยจากทั่วประเทศมานะครับว่าในเรื่องพอถึงเวลาปิดกล้องละครกุหลาบซ่อนหนามผลงานที่โดนจับตามองจากทั่ววงการนะครับผู้จัด
โอ้โห
dan worrawech เลือกไปดินเนอร์ที่ผับย่านหรูย่านเอกมัยนะฮะกับพระเอกออยธนาและนางเอกเอ๊ะอิสริยานะครับในฉากนี้เนี่ยเจ้าตัวต้องร้ายทำให้สองคนแตกคอกัน
อืม
แต่ไม่รู้ว่ากลัวคะแนนนิยมของสาวเอ๊ะเนี่ยจะร่วงหรือเปล่านะครับเสี่ยแดนเลยมีการเซตฉากโบนัสโชว์เดี่ยวเปียโนแบบหล่อๆให้สาวเอ๊ะนะฮะที่เอ้ยไม่ใช่ทั้งกองดีกว่านะฮะเคลิ้มกันผิดลุคนะครับ
นี
ฉากแน่วแบบเทคโนป๊อปบนเวทีสุดๆแถมยังมีฉากแอบเอาใจแฟนคลับนะฮะโดยจับคู่กับเอ๊ะเนี่ยเต้น slow dance
ว่า
ย้ำข่าวกุ๊กกิ๊กนะให้หนักแน่นเข้าไปอีกนะครับที่ฉากเพิ่มนี้เข้าไปตอนปิดกล้องเนี่ยเพราะมีแบบ
เออ
something อะไรอยู่หรือเปล่าไม่ทราบนะครับ something นะครับ
จุมซิง
ถ้าแดนไม่เชื่อเนี่ยไปฟ้องด้วยภาพกันเลยดีกว่าครับดูซิว่าจะมี something หรือเปล่า
นะ